พาลงสวนมื้อนี้ เด้อให้เบิ่งบรรยากาศก่อนมื้อนี้ฝนบ่ตก แดดไอ้ <coughs> มีแล้วมื้อนี้พุ่นน่ะท้องฟ้าเบิ่งท้องฟ้าก่อนเนาะ ปลอดโปร่งอยู่มื้อนี้ ก็เลยลงสวนจ้ะ ไปเบิ่งดูก็แกว่าตลาดสดข่อย หกเออคือฝนตก ได้แหวกหาเอาแต่ว่าใบกะเพรางามงามเนาะจ้ะนะ ของเฮาอันบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเฮาปลูกธรรมชาติปลูกเป็น พืชผักสวนครัวล่ะพุ่น อันนี้ กระเจียวจ้ะกระเจียวเพชรน้ำผึ้งปลูกไว้จะกินเจ้าของล่ะ ว่าสิขยายต่อปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็พอได้กินจ้ะปีนี้ได้กินอยู่ มีสิบกว่าอัน หลุมกว่าเหงานี่แหละ กินจนกินบ่ทันกินผู้เดียวเนาะจ้ะ ดอกเพิ่นแก่ๆก็ปล่อยไป ว่าสิขยายเพิ่มบ้านเฮ็ดอยู่ นี่แหละจ้ะ พืชผักสวนครัวเจ้าของพุทธหกหกเออคือ <laughs> ให้เพิ่นขึ้นก่อน ตะไคร้โซนนั่น โซนนี้เป็นข่าจ้ะ อันมือใหม่หัดเฮ็ดก็อย่าว่ากันเด้อใส่อัน หน้าโทรศัพท์อันภาพอาจสิบ่ดี ก็ขอ กำลังแรงใจเขามาเบิ่งก็อย่าพึ่งอันดราม่ากันเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเฮ็ดใหม่อีหลี หัดเฮ็ด นะจ้ะท้องฟ้างามมื้อนี้ สิลงสวน ลงมาย่างเบิ่งอย่างย่างเบิ่งหาอันพ่อ หาพ่อเห็ดพ่อหยังเนาะ คันบ่พ่อเฮาก็ลงมาชมสวนเฮา เพราะว่าอันฝนมันหยุดมื้อนี้ แดดออก บรรยากาศได้สุดๆเลยจ้ะ อันนี้ต้นมักซิดาเก็บกินเลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บดอกเพราะว่าหมู่วานเมื่อก่อนเก็บไปแล้ว ได้กินเรื่อยๆเนี่ยกินผู้เดียวคือจังว่า ต้นใหญ่ มักซิดาหรือฝรั่งน่ะ กิมจูจะไล่เมล็ดแซ่บๆ อันนี้ ผักเมกผักเมกเนี่ย ใบเขาเริ่มแก่ไปแล้ววังหันโอ้ยบ้านนี่เป็น นั่น ช่อง YouTube เนาะ กำลังหัดเงื้องามอันอยู่บ่ทันได้เป็นดีก็เลยบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งพุ่นน่ะ แดง เหลืองงามเนี่ย อันนี้ก็บักเฟือง มะเฟือง โอ้ยเชอรี่ อยากย่างเข้าไปเบิ่งต้นเชอรี่กัน อันนี้ก็ต้นอ่ะ เขาเอิ้นลูกท้อบ่เป็นคนมักกินเนาะ อันซื้อเขาไม่กินแล้วเอาเม็ดเขามาปลูกก็ขึ้นอยู่เด้จ้ะเห็นบ่ อยู่ใต้พุ่มเหมือนผักเม็กแต่ว่าสิแต่งเขาอยู่หักบ้านนี้เวลาแต่ง อันนี้เชอรี่โอ้ยวังหันเนี่ยอัน สุกแดงเต็มเลยบะเนียนเขาหมดรุ่นแล้วนะเดี๋ยวบ่กี้นั่นแต่ว่าก็ หน่วยดิบเขาก็หลายอยู่ อันนี้ เอ่ออหย่างก็ มะไฟเฮิน มะไฟบ้านเฮาเนาะ ข้างล่างก็สิเป็นพวกอ่า กระชายแล้วก็ไอ้ ไอ้อย่างขมิ้นขาวอันนั้นขมิ้นขาวจ้ะ อยู่ใต้โฮมมัน เชอรี่ <laughs> เจ้าของผู้เดียวก็กินบ่ทันกับปล่อยให้นกให้กระจ้อนให้กระแตกินไปน้ำ นี่อยู่สองต้นพุ่มใหญ่อยู่ อันนี้กระชาย นู่นต้นมะขาวเหมาพูนเห็นบ่จ้ะดำแล้วสุกแล้วโอ้ยสุกแล้วตัวเนี้ย พูนน่ะ อืม นั่นเด้อพูนน่ะสุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยกำลังแซ่บเลยซ้ำนี่ เดี๋ยวสิได้อัน กองลง เอาไปกินโอ้ยพูนน่ะ แต่ว่าเพิ่นสูงเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่ในสวนนี่สิอัน ปล่อยให้ต้นไม้เพิ่นขึ้นธรรมชาติแล้ววันนี้เฮาสิบ่ค่อยแต่งถ้าต้นใดมันใหญ่แล้วเฮาสิปล่อยให้เพิ่นขึ้น เฮาสิแต่งแต่พื้นข้างล่างจะให้มันโล่งโปร่งข้างล่าง แบบนี้จ้ะ แต่ว่าด้านบนนี่คือต้นใดเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่น สูงแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นขึ้นโอ้ยหมักเหมา หมักเหมาใหญ่พุ่น ดกจ้ะพุ่น เต็มเลย มาโซนนี่ก็สิเป็น ข่า หน่อไม้ เดี๋ยวสิพายางเป็น ข่านี่เป็นข่าเหลืองจ้ะ ปลูกหลายปีแล้วแต่ว่าขุดปีที่แล้วขุดเหงาเข้าไปขยายต่อ เป็นข่าเหลือง เหลืองอ้อยได้เลยนี่หอม ไว้เฮ็ดเครื่องแกงจ้ะเครื่องประเภท พริกแกงเครื่องแกงนี่บ่ได้ซื้อเขาดอก เจ้าของอันเฮ็ดกินเองหอม อันนี้หน่อไม้ ปีนี้อั่น ก็ได้กินแล้วล่ะ แต่ว่า กินส่วนไว้ให้เขาแตกอัน นี่ไปส่วนหนึ่ง จงให้เขาใหญ่พร้อม ฝีมือเฮาเฮ็ดเนาะจ้ะเฮาปลูกเฮาไว้เฮ็ดไว้แต่อยู่แต่กินนั่นแหละ เบิ่งทรงเห็ดคือสิบ่ออกดอก สิบ่ทันออกบ่ ปกติท่านก็สิหาเก็บอยู่ในสวนเจ้าของนำหมู่นี่ล่ะ นี่ เป็นเห็ดโคนหรือเห็ดปวกบ้านเฮาแหละจ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็นออก แต่ว่าแต่ถ้าตามปกติที่ฉันเคยอั่น หา ในสวนเจ้าของมันบ่ได้ออกทุกปีแต่มันเป็นเว้นปี ปีกายนี่ได้เก็บอยู่ อันนี้กันหน่อไม้อันกิมซุง เอามาขยายปลูกปีที่แล้วเด้นี่ เพิ่นโดนฝน มันก็ ได้ละปีหน้าก็สิขึ้นหน่อใหญ่กว่าเก่าเนาะมึงทรง นี่แหละปลูกไว้ เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ โอเคเนาะจ้ะ อี พี นี่อันนั้นสิแม่นต้นมะฮอกกี้นี่ อันนี้ก็หน่อไม้ โอ้กองทัพยุงมาแล้ว เดี๋ยว อี พี นี้จบไว้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปต่อ อี พี ที่สอง โอเคจ้ะย่านเบื่อกันก่อน กันผ่านไปผ่านมาเห็นกะ ให้กำลังใจในเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดใหม่ ขอบคุณค่ะ